สวัสดีค่ะ มาฟังนิยายเรื่องนิติเวชหญิงแห่งต้าถังกันนะคะ เป็นเรื่องราวของคุณหมอนิติเวชหญิงสาวที่หลงยุคเข้าไปในยุคต้าถัง เธอจะเอาตัวรอดอย่างไร และเธอจะเจอกับเรื่องราวอะไรบ้าง ไปฟังกันเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้อ่านด้วยนะคะ ตอนที่ หกสิบเจ็ด อาเหยียนข้าอยากหลุดพ้น หลังจากรันเหยียนอาบน้ำบ้วนปากเสร็จ สิงเหนียงช่วยจุดตะเกียงทั้งสี่มุมให้แสงสว่าง เธอนั่งรับลมอ่านหนังสือในระเบียงทางเดิน นางหลิวและหวั่นวี่นั่งปักผ้าอยู่ในห้องข้าง อาเหยียน รันเหยียนได้ยินเสียงทุ้มต่ำของรันหวินเซิง ละสายตาจากตำราแพทย์มองตามเสียง รันหวินเซิงหมอบอยู่บนกำแพงเรือน ดวงตาและคิ้วงามดุจภาพวาด มีรอยยิ้มแฝงแววหยอกเย้า คุณชายรูปงามเช่นพี่สิบ ยังจะเลียนแบบทำเหมือนพวกเจ้าชู้หรือ รันเหยียนหัวเราะ ในความทรงจำตอนเด็กๆ รันวินเซิงก็ชอบหมอบอยู่บนกำแพงเรือนคุยกับเธอ รันวินเซิงไม่ตอบโต้ เอียงคอกล่าวว่า อาเหยียน เจ้ามานั่งตรงนี้ พวกเราคุยกันสักครู่ รันเหยียนวางหนังสือตามคำบอก ลุกขึ้นไปนั่งบนพื้นที่อยู่ใกล้กำแพง เงยหน้าถามว่า ตรงที่ท่านเหยียบมั่นคงหรือไม่ อย่าดูถูกพี่สิบ แม้อยู่ฉางอันหลายปีไม่เคยทำเช่นนี้ แต่ตอนเด็กข้าฝึกฝนมาไม่น้อย รันวินเซิงชะโงกมองเธอที่ด้านล่าง พลางพูดว่า อาเหยียน โลกนี้มีอาจารย์สุยหยวนแค่หนึ่งเดียว เจ้าอย่าได้พลาดไป หากเจ้าไม่คัดค้าน พรุ่งนี้ข้าจะไปเยี่ยมเยียนเขาแต่เช้า คุยกับเขาเรื่องสู่ขอ เมื่อก่อนรันเหยียนเป็นสาวขึ้นคาน พ่อแม่ทำงานยุ่งมาก ไม่มีเวลาจัดการเรื่องการแต่งงานของเธอ ปู่กับย่ามักไหว้วานคนหาคู่ครองให้เธอ แต่ความจริงพวกท่านก็ปฏิเสธไปหมด ในสายตาปู่กับย่า ผู้ชายทั้งโลกไม่มีใครคู่ควรกับเหยียนเหยียนของพวกท่าน และรันเหยียนเองก็ไม่รู้สำนึก ยากนักกว่าจะมีหนุ่มๆมาดูตัว ผ่านการพูดคุยเลือดโชก บวกกับสีหน้าเย็นชาราวคนตาย ขู่ขวัญชายหนุ่มเตลิดไปสามคน ชื่อเสียงเลวร้ายก็ขจรกระจาย ไม่มีใครสนใจถามถึงอีก เขาไม่มีทางชอบข้า รันเยียนกล่าวอย่างมั่นใจ เมื่อก่อนแค่คุยเรื่องการเปลี่ยนแปลงของศพและการคลอดลูกหลังตายไม่กี่ประโยคกับคู่ดูตัว ก็ทำให้พวกเขาสะอิดสะเอียน ราวกับกลืนแมลงวัน ยิ่งกว่านั้นกระต่ายขี้ขลาดเช่นซางเฉินยังเคยเห็นเธอชนสูตรศพเต็มตาด้วย รันวินเซิงกลั้นยิ้มกล่าวว่า อาเหยียน เจ้าความรู้สึกช้าจริงๆ หากเขาไม่ชอบเจ้า เหตุใดรอเจ้าอยู่หน้าประตูเนิ่นนาน ทั้งยังให้ของขวัญในเทศกาลแห่งความรัก เป็นเช่นนี้หรือ รันเยียนกล่าวเสียงเบา เธอไม่เคยพิจารณาผู้ชายนิสัยเช่นซางเฉิน ถึงบัดนี้ยังไม่รู้สึกมีความทรงจำดีๆเกี่ยวกับเขาเลย ถูกต้อง รันวินเซิงปีนสูงขึ้นไปอีก กล่าวต่อว่า เสี่ยวซ่งดูสุขุมกว่ามาก แต่เขามีดวงกินภรรยา ในฉางอันไม่มีสตรีคนใดยินยอมแต่งกับเขา นับแต่อนุภรรยาสองคนตายไป ก็ยิ่งไม่มีสตรีคนใดกล้าเข้าใกล้เขา แม้อนาคตเขาจะไร้อุปสรรค แต่คนก็ไม่อาจยอมรับได้ สามีที่สตรีสูงศักดิ์ในเมืองฉางอันใฝ่ฝันอยากได้ที่สุด เจ้ารู้ไหมว่าเป็นใคร รันเยียนตื่นตระหนก แม้แต่อนุภรรยายังกินหรือ หากชะตาแข็งจริงๆ ดวงของเสี่ยวซ่งก็คงเปรียบได้กับเพชร ได้ยินรันวินเซิงถาม รันเยียนอดล้อเขาเล่นไม่ได้ว่า ข้ารู้ คุณชายรันสิบ รันวินเซิงถอนหญ้าบนกำแพงต้นหนึ่งโยนใส่ศีรษะรันเยียน อย่ามาล้อเล่น แม้มีสตรีในเมืองฉางอันไม่น้อยที่อยากได้ข้าเป็นคนรักของพวกนาง แต่ไม่มีสักคนที่อยากแต่งงานกับข้า รันเยียนคิดว่าพลั้งปากพูดแทงใจดำเขาจึงกล่าวเบาๆว่า ขอโทษ รันวินเซิงยิ้มอย่างไม่ติดใจกล่าวว่า ไม่เป็นไร พี่สิบก็ไม่ได้ต้องตาพวกนาง สมกับที่ต่อไปข้าจะได้แต่งกับฮูหยินที่ข้าพอใจ เข้าเรื่องดีกว่า สามีที่ดีที่สุดในใจของสตรีสูงศักดิ์คือใคร คงไม่ใช่ซางเฉินหรอกนะ รันเยียนขมวดคิ้ว ในความทรงจำมีภาพเขาก้มลงดมดอกไม้อย่างตุ้งติ้ง และภาพเขาถามเรื่องแผ่นขิงด้วยใบหน้าซีดเผือด ย่อมเป็นเขาแน่นอน รันวินเซิงเห็นหน้ารันเยียนไม่เชื่อ จึงอธิบายต่อว่า เขาเป็นคนของสกุลชุยแห่งป๋อหลิง ชื่อเสียงโด่งดัง แม้แต่ฮ่องเต้ก็ยังจำชื่อเขาได้ ถึงจะปวดหัวกับเรื่องของเขา แต่ก็ยังให้ความสำคัญต่อเขา อีกอย่างเขาอายุสิบเก้าแล้ว ข้างกายยังไม่มีอนุภรรยาสักคน ทั้งยังไม่เคยได้ยินว่าเขาหวั่นไหวกับสตรีใด คนเช่นนี้หาได้ยากยิ่งใช่หรือไม่ รันเยียนพยักหน้า พี่สิบ ท่านก็เป็นบุคคลที่หาได้ยากยิ่ง สิบแปดสิบเก้ายังไม่แต่งงาน ข้างกายก็ไม่มีอนุภรรยา เสี่ยวซ่งผู้นั้นก็เป็นบุคคลที่หาได้ยากด้วย รันเยียนประชดประชันเรื่องเซียวซ่ง จะโทษเธอไร้คุณธรรมก็ไม่ได้ ใครใช้ให้เขาเป็นศัตรูกับเธออยู่เรื่อยเล่า เอ๊ะ เจ้านี่นะ รันวินเซิงคว้าหญ้าและดอกไม้กำใหญ่โยนใส่เธออีก สรุปแล้วหากไม่ใช่อาจารย์สุยยวน สงสัยเรื่องการแต่งงานของเจ้ากับคุณชายรองเหยียนก็คงเป็นไปตามนี้ คุณชายรองเหยียนก็ไม่เลว อายุน้อยมีความสามารถ เหยียนรันสองสกุลก็ถือว่าเหมาะสมกัน เป็นการแต่งงานที่ดี รันเหยียนหัวเราะหลบกลีบดอกไม้ที่ถูกโยนลงมา ไม่ว่าอายุความคิดคือเท่าใด แต่ตอนนี้รันเหยียนอายุสิบหก ความจริงยังเป็นสาวน้อย รีบร้อนคุยเรื่องการแต่งงานเช่นนี้ทำให้เธอตั้งตัวไม่ติด รันวินเซิงเห็นท่าทางรันเหยียนไม่ค่อยถูกใจซางเฉินก็ถอนใจ ไม่แน่ว่าคุณชายรองเหยียนจะดีกว่าอาจารย์สุยยวน อาเหยียนคิดให้ดี พี่สิบจะจัดการให้เจ้าเอง รันวินเซิงเห็นเธอพยักหน้าก็กระโดดจากต้นไหถังลงมาในเรือน เขาหันไปมองผนังเรือนที่กระเทาะเล็กน้อย ถอนใจเบาๆก่อนกล่าวว่า อาเหยียนรีบพักผ่อนแต่วันเถิด เสียงรันเหยียนดังมาจากผนังอีกด้านเบาๆว่า เจ้าค่ะพี่สิบ ราตรีสวัสดิ์ รันวินเซิงตะลึงงัน ยิ้มเฉิดฉัน กล่าวเบาๆว่า ราตรีสวัสดิ์ แสงจันทร์สุกสกาว ดาวหนุ่มเลี้ยงวัวและดาวสาวทอผ้าอยู่ใกล้ชิดกันบนม่านราตรี เสียงเอะอะในเรือนชนบทค่อยๆเงียบสงบ มีเพียงเสียงสุนัขเห่าดังมา รันเยียนให้สิงเหนียงดับไฟแล้วกลับเข้าห้องขึ้นเตียงพักผ่อน ในแสงไฟสลัว รันเยียนนอนพลิกตัวกระสับกระส่ายอยู่นานกว่าจะง่วง หนังตาค่อยๆหนักขึ้นเข้าสู่โลกอีกโลกหนึ่ง ในน้ำเย็นเฉียบมืดมิด มีแสงไฟลำหนึ่งค่อยๆสาดส่องมา รันเยียนหรี่ตา เห็นชัดเจนว่าด้านหน้าคือศพจมน้ำศพหนึ่ง ผ้าสีขาวห่อหุ้มใบหน้า เห็นจมูกโด่งสวยงาม ครั้งนี้รันเยียนตัดสินใจจะไม่ถูกรบกวนจากสิ่งใดอีก ต้องเปิดสิ่งที่คลุมหน้านางออกให้ได้ เพื่อดูว่าที่แท้คนผู้นี้คือเกอหลันหรืออินวันวัน เธอยื่นมือไปถึงท้ายทอยศพ รีบแก้ผ้าออกทีละชั้นจนอยู่ในภาวะโปร่งแสง ผ้าบางยิ่งราวกับตัวหนอนสำรอกใยห่อหุ้มใบหน้านางไว้ หุ้มไว้หลายชั้น รันเยียนร้อนรน หากมีกรรไกรก็คงดี ผ้าสีขาวโปร่งแสงค่อยๆเปิดออกในน้ำราวกับดอกไม้ดอกหนึ่ง อาเหยียน ข้าอยากหลุดพ้น มีสตรีกล่าวเบาๆที่ข้างหูรันเยียน เศร้าโศกสะเทือนใจและห่างไกล อาเหยียนได้ยินว่าจิ้งจอกมีสติปัญญาที่สุด สามารถบำเพ็ญเพียรเป็นเซียน ชาติหน้าข้าจะไปเกิดเป็นจิ้งจอก แม้จะบำเพ็ญเพียรเป็นเซียนไม่ได้ แต่จะไปที่ใดก็ได้ ไม่เช่นนั้น กลายเป็นดอกไม้ดอกหนึ่งในป่าเขาก็ได้ <laughs> ต่อไปเจ้าอย่าเที่ยวเด็ดดอกไม้ส่งเดชนะ มันอาจเป็นข้าก็ได้ เสียงร่าเริงค่อยๆเปลี่ยนเป็นตื่นตระหนก หวาดกลัว อาเหยียน ข้าเจ็บยิ่ง รันเยียนรีบสลัดเสียงรบกวนจากภายนอก แก้ผ้าห่อศพอย่างรวดเร็ว ก็จบลงแล้วสำหรับบทนี้นะคะ ขอบคุณที่อยู่รับฟังกันจนจบ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้อ่าน และกดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดตอนต่อๆไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ